สวัสดีครับวันนี้นะผมจะมาแนะนำนกกันอีกหนึ่งบ้านนะบ้านนี้เป็นบ้านน้องอิฐนะครับนี่เลยเดี๋ยวผมจะพานกชมแต่ละตัวนะ มีนกเยอะแยะมากมายนะครับมาเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับน้องกันเลยอ่าน้องอิฐสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
อ่าสวัสดีครับมาเดี๋ยวผมให้น้อง เขาแนะนำดีกว่าว่าของเขามีนกประเภทไหนบ้างนะ
ครับผม
อ่ะเริ่มจากตัวแรกเลยที่ว่า
ครับ
นกเชื่องเชื่อง <coughs> ตัวนี้เป็นนกกี่กุกครับเนี่ย
ตัวนี้ก็ ตัวนี้จะเป็นนกกุ๊กเดียวครับ
กุกเดียว
กุ๊กเดียวครูอ้างหนึ่งคำ
คู่อ่างหนึ่งคำเป็นนก
ครับแต่ก็ครูไม่ตลอด
เป็นนกที่ค่อนข้างจะเชื่องมาก
เชื่องมากครับตัวนี้ปล่อยเล่นได้
ตัวนี้ปล่อยเล่นได้อ้าวผมขอโชว์หน่อย
ปล่อยเล่นได้ครับ <laughs> ตัวนี้ปกติก็ปล่อยเล่นทุกวันครับ
ปล่อยเล่นทุกวันเหรอ
ก็จะบินอยู่แถวในบ้านเนี่ยครับ
อ๋อปล่อยไปก็ไม่เอ่อ
ไม่ไปครับ
ไม่ไปไหนไม่ไปไหนนะ
เคยปล่อยแล้วมันก็ขึ้นต้นไม้หายไปวันหนึ่งแล้วก็กลับมา
เหรอ
ครับปล่อยเล่นได้
อย่างอย่างนี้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 บินได้ไหมมาลองลองลองให้บิน
ตัวนี้ก็บิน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 ก็อยู่แถวบ้านเนี่ย
อ้าว
<laughs> ไม่ไปไหนครับ
เออเล่นคนนะเชื่อง
ตัวนี้เล่นคนครับ
อ๋อตัวนี้เลี้ยงมานานเลยนะ
ครับเลี้ยงมานานแล้วตัวนี้ประมาณขวบครึ่งแล้ว
แม่ ขวบครึ่งแล้ว
ครับผม
อ๋ออย่างนี้เราปล่อยบินได้ไปทั่วเลย
ไปได้ครับ
ไปได้เลยนะเอาครับ
เคยไปขึ้นเสาฟงเสาไฟอะไรไปครับ
อ๋อไปทั่วหมด เชื่องเชื่องเลยนะ
ครับ
นี่เลย
ตัวเนี้ยไว้ ผมจะใช้ไว้ไว้กวนนกอ่ะนกตัวไหนที่มันไม่ค่อยกลุ่มไม่ค่อยคึกอะไรอ่ะปล่อยไปกวนไปเกาะห
อ๋อ ไปัเกาะตัวนู้นตัวนี้ให้มันให้คุ้งกันนะ
วกรงมั่งอะไรมั่ง ใช่ครับ ใช่ครับ
น่นี่เลย <laughs> นี่เลยมาร้องอยู่นี่เลย อ่าจนเชื่องเลยนะ
ตัวเนี้ยกวนนกนี่ครับนกขึ้นไหว
อืม แม่
ใช้ให้มันไปไปจดไปอะไร
อ๋อเราเรา ถือจดได้หมดเลยมาอ้าวแล้วตัวที่จดเนี่ยเป็นนกอะไรดีตัวนี้เป็นนกกี่กุก
ตัวนี้ก็เป็นนกประมาณห้าเดือนครับนกกุกเดียว
นะ อ๋อ
กุกเดียวคารมครับ
กุกเดียวคารม
ครับตัวนี้พ่อมันก็ขายไปแล้ว
อ๋อ <laughs> ปล่อยก็ไม่ไปนะ
ไม่ไปครับ
มาเดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปกันแล้วตัวนี้เป็นนก
ตัวนี้ยังเป็นลูกนกอยู่เลยครับ
อันนี้ อันนี้ลูกนกนะ
ครับพ่อถามกุ๊กครูอ้างครับ
พ่อสามกุกคู่อ่างนะ
ครับผม
แม่พ่อพ่อแม่สามกุก
ใช่ครับ
อ๋อ แม่ ปล่อยพ่อ
เขาจะขึ้นไม่ไหวเลย
เออเนี่ยตัวนี้ดิขยับปีกแก๊บแก๊บเลย
ตัวนี้ ตัวนี้อายุเพิ่งจะห้าหกเดือนเองพี่เนี่ยพ่อครับพ่อเป็นนกต่อค่ายให้พี่พรไปอ่ะ
เหรอ อ๋อ
เนี่ยพ่อเขาเอาไปแล้วอารมณ์ดีครับ
แม่ตัวที่มือนี่หน้าไปทำนกต่อกิ่งเนาะ อ่าเรียกดีจังเลยเนี่ย อืม แม่ เชื่องดีจังมา
ตัวนี้ก็พ่อนกสามกุ๊ก
เอาไหนเราไปชมกันไปชมกัน อ๋อตัวนี้สามกุกเหรอ
ใช่ครับ
เอาแล้วเอาแล้วแล้วแม่นกเขาล่ะครับ
แม่ก็เป็นสามกุ๊กย่อนครับแต่แม่เป็นคารมดีครับ
อ๋อ อ๋อตัวตัวตัวนี้คือตัวผู้
ใช่ครับ
อ่านี่แม่ลงมาแล้วนี่ แม่นอนรังอยู่
ตัวแม่ตัวนู้นก็คือแม่ตัวนี้ครับ
อ๋อ แม่ตัวนู้น
ครับ
ก็คือแม่จากแม่ของตัวนี้
ครับแต่พ่อไม่ใช่
อ๋อคนละพ่อกัน
สับพ่อไปแล้ว
เออเชื่องไปเดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปกัน
ครับ
แล้วตัวหน้ามันมีอะไรนะมีสามกุกเหรอ
ครับตัวนี้จะเป็นสามกุกบางทีก็คูอ่างบางทีก็ไม่คู
เหรอ
ครับ
อ๋อตัวนี้เป็นสามกุก
ปกติขันกันทั้งวันครับ
อืม ตัวนี้เป็นสามกุกเต็มนะ
ครับ ปล่อยเล่นได้เหมือนกันครับไอ้ตัวเนี้ย
อ๋อปล่อยเล่นได้เหมือนกัน
ได้หมดครับแต่ประตูกรงมันมัดลวดไงเลยขี้เกียจแกะเอาออกเขา
อ๋อ
ปล่อยเล่นได้หมดครับ
ตัวนี้เชื่องเหมือนกันนะ
เชื่องครับจับเล่นได้
ครับเอามือแย่หัวได้เลย
ครับ
แม่แย่หัวก็ยังคูอยู่เลยนะครับเนี่ย อ่าจิกมือผมอีก เออ เออตัวนี้ไปแล้ว <laughs> มาเดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปตัวผ้าเหลืองนี่เป็นนกอะไรเอ่ย
ไม่กวนเลยพ่อ ถ้าเรื่องนี้เป็นนกป่าร้อยครับกุกเดียว
กุกเดียวป่าร้อยนะ
ใช่ครับ ตัวนี้ก็ปล่อยเล่นได้เชื่องเหมือนกันครับผมเอามาป้อนตั้งแต่เล็กแล้ว
อืม อ๋อ
ใช่
อันนี้ก็ปล่อยเล่นได้เหมือนกัน
ใช่
เชื่องเชื่องเลยนะอ่ะแล้วตัวนี้เอ่ย
ตัวนี้ก็เป็นสามกุกย่อน
สามกุก
ใช่แต่แต่ไม่เต็ม
อ๋อ อ๋อตัวนี้สามกุกไม่เต็ม
ครับ
อ่ะแล้วตัวต่อไปเป็นนกอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นผมผสมไว้ แม่นกเป็นนกกุกเดียวคารม
อ๋อ
แล้วก็เป็นอกล่อง
อืม
พ่อเป็นนกต่อกุกเดียว
อืม
พ่อมันก็ไอตัวพ่อของไอตัวเชื่องเมื่อกี้ครับ
อ๋อเป็นพ่อของตัวนั้นนะ
ครับ
อ๋อ แล้วเนี่ยครับเนี่ย
อันนี้ พ่อสามกุก ขูใส่กุกเรียกใส่กุก
อ๋อพ่อคือกำลังฟักไข่อยู่
ครับ
ตัวแม่นี่ก็คือตัวนี้เลย
กำลังเลี้ยงลูก ครับ นะครับลองมาแย่ไอตัวผู้ไอพ่อนก
อ๋อ ตัวผู้นี่ต้องต้องต้องให้ต้องให้เป็นต้องให้แฟนเป็นคนเล่นนะ
ครับถ้าถ้าแฟนมันเคยเล่นกับแฟน
อ๋อเคยเล่นกับแฟน ตัวเมียคูก่อนเลย
ตัวเมียคูอ่อนแล้ว
ตัวเมียคูก่อนเลย
ตอนที่ยังไม่เข้าผสมอ่ะตัวเมียเป็นตัวที่คูอ้างตลอดทุกคำแต่พอมาเข้าผสมแล้วหายหมดเลย
เหรอ
ครับ
อืม
แต่ลูกอ่ะอ่าง
ลูกอ่าง
ลูกที่พวกพวกเอาไปอ่ะอ่างครับ
อ๋อ ตัวนี้ก็เป็นสามกุกนะ
ครับ
แล้วก็ตัวผู้ก็นอนอยู่นู่น
ครับ
นี่เลยเล่นน้ำอยู่นี่ต่อไปนี่ชุดอะไรนะตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย
อันนี้พ่อเป็นริ้วตันครับ
อ๋ออันนี้พ่อหลิวตันนะ
ครับ
ครับแล้วแม่ล่ะ
แม่เป็นริ้วเฟืองครับ
อ๋อแม่หลิวเฟือง อืม
อันนู้นอันนู้นก็ยังเป็นลูกนก
ครับ อ๋ออันนั้นเป็นลูกนกนะ
เนี่ย
อ๋อนี่ก็นี่ก็นี่ก็ครูคนเนี่ย
ครับครูครับ
อ๋อถ้าแฟนเล่นนี่ครูหมดเลย
ใช่ครับ
เออ
บางทีนกบ้านผมบางทีแปลกหน้าถ้าคนแปลกหน้ามามันก็จะเงียบเงียบกันเพราะไม่ค่อยมีใครเข้ามา
อ๋อ อ๋อไม่ค่อยมีใครเข้ามา
ปกติแล้วอะครับ
แล้วรถผมสตาร์ทเครื่องไปด้วยไง
ปกติปกติขันกันทั้งบ้านเล่นครูได้หมดทุก
อืม
เชื่องเชื่องหมดครับ
นี่เลยนี่ร้องที่นี่เลยเจ้าตัวปล่อยนะ อ๋อตัวนี้มีชื่อเสียงเรียงนามอะไรไหมเนี่ย
เอออันนี้ชื่อไอ้ขวัก
ชื่ออะไร
นิ้วนิ้วมันขวัก
อ๋อชื่อชื่อกวัก
ครับ
อ๋อนิ้วมันจะกวักกวักหน่อย
ใช่ครับ
อ๋อ
เนี่ย <laughs> เกาะกล้องเลยเนี่ย
อ๋อมาเกาะกล้องเลย
<laughs> เดี๋ยว
เออ แม่ครูใส่กล้องอีก
สังเกตนิ้วมันจะควัก
ใช่ใช่อ๋อนิ้วกวัก
ใช่
โอ้โชว์โชว์โชว์ เอฟ ซี โชว์ เอฟ ซี
อ่ะ <laughs> เดี๋ยว
แม่โดนมาเกาะเลย <laughs> เออ เชื่องนะตอนนี้ปล่อยยังไงก็ไม่ไปนะ
ไม่ไปครับ
แม่อย่างนี้ต้องทำนกต่อจริง อันนี้ลูกนกอะไรเอ่ย
<laughs> อันนี้เป็นลูกนก กรงนกพ่อสามกุก
อืม อ๋อนี่เราเราเราจะปล่อยให้เลาะอย่างนี้
ครับปล่อยให้รอ
ให้ให้นกให้นกให้นกครูอ๋ออันนี้เป็นชุดพ่อแม่สามกุกนะ
ใช่ครับ
อืม นะครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวพอพอเริ่ม พอเริ่มสร้อยเริ่มเต็มก็ พวกพวกก็มาเอาไป
อ๋อพอสร้อยเริ่มเต็มพวกเขาจะมาเอาไปนะ
ใช่ครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาไม่ค่อยมีเวลาจะเอาไปฝึกเพราะเลี้ยงวัวด้วยทำงานด้วย
นี่เลย อ๋อ อ๋อนี่เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงวัวเยอะด้วยเนาะ
ครับตอนแรกเลี้ยงแพะอยู่ประมาณสองร้อยกว่าตัว
โอ้โห
เลี้ยงอยู่กับแถวพี่พรเนี่ย
ตัวตัวนี้ตัวนี้เราได้นี่ไปยังครับเนี่ย
ตัวเนี้ย เคยมีคนตกลงคุยกับผมมาแล้วพันหนึ่งแต่ตอนนั้นนะผมเข้าโรงพยาบาลเป็นกรดไหลย้อนก็เลยไม่ได้ไปส่งเขา
อ๋อ อ๋อ
ตัวเนี้ย เสียงดี
ตัวนี้เสียงดีนะ นี่เลย
ตัวนี้ก็ ยังไม่รู้ว่าตัวผู้หรือตัวเมียแน่ถึงได้ยังไม่ถึงได้ยังไม่ได้ขายไป
อ๋อเป็นนกเป็นเป็นนกเป็นนกพ่อแม่พ่อแม่กี่กุกนะ
เนี่ยแต่ตัวนี้ก็เชื่อง นู่นพ่อสามกุก
พ่อสามกุกแม่สามกุกนะ
ครับแม่ครูอ่างพ่อครูกุก
อ๋อ อ๋อแต่ตัวนี้ก็เป็นสามกุกแต่ว่ายังไม่รู้ยังไม่ได้เช็คเพศว่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมีย
เนี่ยครับ ครับ ใช่ครับ
แต่ขันแล้วเป็นสามกุกแล้ว
ครับ
อ่ะ
สามกุกแน่ตัวเนี้ย
แล้วตัวเนี้ยตัวเนี้ยเออ
ตัวนี้เป็นกุกเดียวป้าร้อยครับ
อ๋อตัวนี้ลูกป่านะ
ครับตัวนี้เคยจับเล่นได้ปล่อยเล่นได้เหมือนกันครับ
อ๋อปล่อยเล่นได้เหมือนกัน
ใช่
เอออันนี้ อันนี้เรามีเทคนิคไงครับเนี่ยที่เลี้ยงปล่อยเล่นได้เนี่ย
ปกติแล้วก็ขยันเล่นครับ
อ๋อเล่นบ่อยๆ
เล่นบ่อยๆครับ
หนึ่งเลยหลักการคือเราเล่นบ่อยๆให้ผูกพัน
ครับ เอามาป้อนมั่งอะไรมั่งครับ
อ๋อ เราก็ได้ลูกโป่งลูกป่ามาเราก็ชอบนะ
ใช่ครับ
แล้วเราก็ปล่อยเล่นตั้งแต่เด็ก
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็เวลาไปทำงานแฟนอยู่บ้านแฟนก็จะเล่นคอยเล่นคอยดีดนิ้ว
อ๋อจะเล่นจะเล่นประจำ
นะครับหยิบเดี๋ยวย้ายไปนู่นไปแขวนตัวนี้ไปจดตัวนู้นอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมให้เขา
เขาว่าคุ้นชินไปเรื่อย
เอาคุณชิมไปด้วย
ครับ
แม่พื้นฐานนี่มาตรฐานดีนะ แม่ นี่อะไรกำลังคุยนี่ตัวนี้เป็นสามกุกนะ
ครับ ครับ
นี่เลย สามกุกเล่นคนนะ นี่เลย ขยับปีกแก๊บแก๊บแก๊บอยู่นะครับนี่
ครับ
นี่เลย นี่บินบินมาเกาะอยู่นี่แล้ว
ครับ
มาเรียกนกอยู่นี่แล้ว นี่เลย อันนี้อันนี้น่าจะเป็นตัวเด่นของบ้านนะ <laughs> นี่เลยเจ้ากวักเจ้ากวัก
น้องมันอะไปอยู่กรุงเทพตั้งสี่ห้าตัวแล้ว
อ๋อคอกน้องอะนะ
น้องมัน ครับคอกน้องอะ แต่ก็ยังเหลือน้องมันอยู่อีกสองตัวผมให้ไปนู่น
อ๋อมีน้องสองตัว
มีครับ
อ่าไหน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 น้องนี่พาไปชมหน่อย นี่เลย <coughs> เนี่ยข้างหลังก็มีเลี้ยงเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรธรรมชาตินะครับที่นี่
ครับ
นี่เลย
นี่เดี๋ยวตัวนี้
อ๋อตัวนี้เป็นน้องใช่ไหมครับเนี่ย
ครับเนี่ยสองตัวเนี้ย
อ๋อสองตัวนี้นะ
ขันแล้วขยันขันด้วย
อืม
ครับเสียงดี
ขันมาเปิดมากี่กุกแล้วครับเนี่ย
กุกเดียวครับ
อ๋อ ตัวนี้กุกเดียวนะตัวนี้ก็น้องน้องเขาเหรอตัวนี้
อันตัวนี้ครับ
อ๋อตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เป็นลูกหน้าด่างอ๋อ
อันนี้เป็นตัวเมีย คอกเดียวกับตัวนู้น
อันนี้อันนี้นกแก้วเลยครับเนี่ย
อันนี้มันเป็นนกกระลิงครับ
อ๋อ อ๋อชุดนี้คือคือคือคอกเดียวกัน
ใช่ครับ
อ๋อตัวผู้ตัวเมีย
ครับ
นี่ครับนกที่นี่ก็หลากหลายสไตล์นะนะครับอันนี้สามกุกนะครับแล้วก็ เอ่อ ชุดพวกนี้เป็น นกที่น้องเขาเนี่ยครับ เชื่องเชื่องเลยปล่อยเล่นได้หมด นี่เลยตัวนี้สามกุก นะครับ วันนี้พามาชมนกบ้านเชื่องเชื่องนะเชื่องจัดนะครับ เชื่องจัดเชื่องทุกตัว
เชื่องครับ
<laughs> นี่เลย แม่ เรียกหัวติดเลย
ครับ
ขยับปีกแก๊บแก๊บแก๊บนะครับตัวนี้
ที่นี่จะส่วนใหญ่จะเน้นเป็นการขยายพันธุ์แล้วก็ส่งไปแต่ละที่ที่ที่ให้เขาไปฝึกกันเอา
อ๋อ อ๋อ
ใช่เราจะเน้นขยายพันธุ์เลี้ยงให้เชื่อง ป้อนให้เชื่องแล้วพอสร้อยเต็มเพื่อนก็มาซื้อไปซื้อไปกันเพราะว่าผมจะไม่ค่อยได้มีเวลาเอาไปฝึกเอาไปต่อ
อ๋อ อ๋อแต่เราแต่เราแต่เราพัฒนาการให้เชื่องไว้ก่อน
ใช่ครับ
เชื่องไปแล้วก็คนรับไปดูแลก็ไปฝึกต่อเอาอีกทีหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ
นะครับ
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
โอ้โหข้อมูลเนี่ยสุดยอด
บางคนก็บอกว่าถ้าถ้าเขาบอกว่าเอาไปต่อพะเนียดเอาไปต่อป้าต่ออะไรเราก็จะเน้นไปแขวนต้นไม้ไปอะไรแต่ถ้าเขาบอกว่าจะเอาไปผูกขาไปอะไรเราต้องเน้นให้เชื่องให้ปล่อยยืนดินได้อะไรได้ให้ให้เชื่องคนละแบบ
อ๋อ อืม ครับ
แล้วแต่เขาจะสั่ง
อ่าตัวนี้สามกุกเต็มนะ นี่เลยขยับปีกแก๊บแก๊บแก๊บ นี่เลย นี่เลย
แต่การเพาะนกนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายครับการเพาะนกจะให้ออกมาให้เหมือนพ่อเหมือนแม่เนี่ยยาก
<laughs> ยากอ่าใช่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 
ยากครับ ยากมากครับเปลี่ยนไปเรื่อย ต้องสับคู่เปลี่ยนไปเรื่อยอะไรไปเรื่อย
<laughs> เออนี่ก็ในชุดนี้ชุดนี้ก็เริ่มโตแล้วนะ
ครับเริ่มโตแล้วครับ
อืม แต่นี่เรายังเรายังไม่ได้แยกก็ถือว่าเชื่องนะเนี่ย
ยังครับ
นะครับ
พะเนียดก็มีสองใบแต่ว่าไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลา
อ๋อ ไม่มีเวลาต่ออันนี้เป็นอะไรเนี่ยเป็น
ใช่ครับ อันเนี้ยคนคนคนทำตายไปแล้ว
เหรอ
ตายไปเมื่อเดือนที่แล้ว
อ๋อ
ก็พอใช้ได้
พอใช้ได้อันนี้เขาทำขายกันแพงไหมครับแถวนี้
อันเนี้ยเจ็ดร้อยบาท
เจ็ดร้อยบาทสองชานนะ
เจ็ดร้อยบาทครับใช่ครับ
อ๋อเล่นได้นะอย่างนี้เล่นได้
ครับ
นี่เลยมาตรฐาน
แต่ ครับแต่ตั้งแต่ซื้อมาผมก็เอาไปต่อเที่ยวเดียว
เราเหรอ
ครั้งเดียว
อ๋อ
อันนี้เป็นพะเนียดนกนกนกควัก
อ๋อ
แต่ว่าผิดกฎหมาย
อ๋อใช่ใช่ <laughs> นี่สู้นกเขาใหญ่อ๋ออันนี้เป็นชวานะอันนี้อันนี้เขาชวา มีชวาแล้วก็มีนกเขาใหญ่
ครับ ครับ
อ๋อ นี่เลย นี่ครับ มาเดี๋ยวเราไปชมตัวที่เด็ดอีกตัวนึงเอาเร็ว ครับเชื่องเชื่องเลย จับเล่นได้ลูบได้นะปล่อยเล่นได้นะ
ได้ครับ
เออ นะฟูเลยเนี่ย
<laughs>
เออ
ถ้าปล่อยมันจะไปกวนนกรุ่น นกรุ่นมันจะขึ้นไว
เอา <laughs>
มันจะขยันกว่า
ปล่อยคือบินบิน
ใช่
บินไปเกาะทั่วนะ
ครับ
เออ
อันนี้ก็ขันกันทั้งบ้าน ปกติเยอะกว่านี้ครับ
อ๋อนี่เราแบ่งแบ่งเราแบ่งออกไปเยอะแล้ว
ใช่ แล้วก็มาช่วงหน้าร้อนนะมันเพาะไม่ได้ลูก
อืม เหรอ
ครับ ลูกไม่ค่อยได้ช่วงหน้าร้อน ก็เลยนกก็เลยขาดช่วง
อืม อืม
ปกติทางคนดอนเจดีย์ก็มาเอา เขาจะเอาไอ้พวกลูกสามกุกเนี่ยไป
อืม อ๋อลูกสามกุกไป
คนดอนเจดีย์อ่ะเขาจะชอบลูกชุดนี้
อืม
เขาจะมาเอาไป
อ๋อ ครับ
เอาไปบางคนก็ชอบไปต่อบางคนก็ไปฟังเป็นนกมงคลนะมันสามกุกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องแล้วแล้วอย่างนี้มันเชื่องเนี่ย
เขาก็ไปเลี้ยงไว้ฟัง ใช่ครับ
ครับโตมาก็จะประมาณเนี้ยนี่ครับเนี่ย
เราเน้นเชื่องๆไว้รับแขกบางทีเขาก็ไปแขวนร้านอาหารมั่งอะไรมั่ง
เนี่ย เอามือลูบหัวจับปากอะไรเล่นได้หมด
ได้ได้หมดครับ
ได้หมดได้หมดตัวเนี้ยจับปากจับอะไรเลยจับปากไว้ยังขันเลย ตัวนี้เป็นสามกุกนะ
<laughs> ครับ
นี่เลยเนี่ยปากออกมาเนี่ยจับปากเล่นได้นี่จับขาได้
เล่นได้หมดครับ <laughs>
เออ เนี่ยยิ่งจับยิ่งขันนะไม่ใช่ว่าไม่จับนั่นนะเนี่ยจับปาก
ครับ
ครับ ยิ่งจับยิ่งขันน่ะ
ครับ
ฮะ นะ นี่ด้วยสามกุกเต็มนะ นี่เลย ยิ่งจับยิ่งขันนะจับตัวไหนก็ยิ่งขันนะครับ <laughs> สุดยอดทุกตัวนะ
ครับ
มาขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปเพียงนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ